ห้าวันย้อนหลังมานี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดต่ำกว่าหลักร้อยถึงสี่วันอาจจะมองได้ว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนับตั้งแต่ไทยมีผู้ติดเชื้อเกินหนึ่งร้อยคน
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ถ้าจะทำให้ลดต่ำกว่านี้อาจจะต้องเจาะจงไปที่การรักษาระยะห่างทางสังคมจากคนในครอบครัว
ถ้าท่านผู้ชมได้ดูแล สุขภาพตัวเองหน้าที่ของเราทุกคนสามารถที่จะลดตัวเลขนี้ได้อย่างที่บอกนะครับ
เพราะผู้ติดเชื้อใหม่กลุ่มใหญ่
ไปที่
คือคนที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหรือการติดโรคจากที่บ้าน
ห้าสิบรายนี้มาจากไหนบ้างนะครับ เราก็จะพบว่า กลุ่มที่มีกลุ่มก้อนสูงที่สุดก็คือสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับผมเคยรายรายงานไปแล้วนะครับ กลุ่มก้อนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนใกล้ชิดเป็นคนในบ้านกันเองนี่แหละครับ คือคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งติดแล้ว บางครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะครับ แล้วก็ทำให้คนอื่นติดขึ้นมาในบ้านไอ้ตรงนี้แหละครับการมีระยะห่างกันไว้ก่อน หลายคนบอกว่าถึงแม้อยู่บ้านเดียวกันให้ ให้คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนในบ้านของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปรับเชื้อมาแล้วมีติดเชื้อด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องใส่หน้ากากกันไว้อยู่ในบ้านด้วยเหมือนกันในช่วงระยะนี้นะครับ
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อขณะนี้ยังไม่สามารถวางใจได้จนกว่าจะไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่ใน สิบสี่ วันตามระยะเวลาไวรัสฟักตัวสูงสุด ที่สำคัญคือบทเรียนจากการมี super spreader มาแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งวางใจนะครับโรคนี้เป็นโรคที่ สามารถที่จะมีการ แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่เราพลาดครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง นะครับอย่าลืมเหตุการณ์ที่สถานบันเทิงแถวย่านทองหล่อนะครับ อย่าลืมเหตุการณ์ การแพร่ระบาดเป็นวงกว้างที่สนามมวย นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยนะครับแค่พลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยยอดจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ห้าสิบ คน เจ็ดแปดสิบ คนได้ ในช่วงเวลาสั้นๆ
ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่น่าจับตามองจากนี้คือการขยายนิยามคนกลุ่มเสี่ยง ใครที่ไอเจ็บคอหรือมีอาการในระบบทางเดินหายใจอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นก็สามารถตรวจเชื้อได้เปลี่ยนจากเดิมที่ต้องเดินทางมาจากต่างประเทศหรือเคยสัมผัสผู้ป่วยจึงจะเป็นกลุ่มเสี่ยง ในขณะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ขยายห้องตรวจเป็น แปดสิบ ห้องและตั้งเป้าให้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ห้องทุกจังหวัดต้องมีแลบตรวจเป็นของตัวเองเพื่อการทราบผลที่รวดเร็ว เมื่อตรวจมากขึ้นจะพบผู้ติดเชื้อใหม่มากขึ้นหรือไม่ อีกปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังคือช่วงสงกรานต์ถึงแม้จะไม่ประกาศเป็นวันหยุดแต่อาจจะมีคนเดินทางออกจากกรุงเทพนำไปสู่การระบาดในต่างจังหวัด นี่คือสถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่นับจากกรุงเทพประกาศปิดห้างสรรพสินค้าร้านอาหาร แท่งสีฟ้าคือผู้ติดเชื้อในกรุงเทพจากที่สูงค่อยๆลดลงในขณะที่แท่งสีแดงคือผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดค่อยๆเพิ่มขึ้น
คือคนที่เป็นหนุ่มสาวทั้งหลายนี่แหละครับที่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างที่ว่า แล้วพอท่านไปอยู่ใกล้ชิดกันอย่างนั้น ท่านเป็นพาหะโรคกลับไปบ้านท่านก็เอาเชื้อนะครับไปติดปู่ย่าตายายท่าน แล้วก็เสียชีวิตตามมา อันนี้ เป็นเรื่องที่เราพิสูจน์แล้วว่า มันเป็นจริงอย่างที่ว่าถ้าท่านยังทำอยู่ ท่านก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เชื้อมันขึ้นมา
อีกจุดที่อาจจะยังควบคุมไม่ได้คือตัวเลขผู้ฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิวไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน โดยเฉพาะการรวมตัวสังสรรค์ ดื่มแอลกอฮอล์ สะท้อนว่ายังมีหลายคนไม่รักษาระยะห่าง หรือแม้แต่การรวมตัวกันเล่นการพนันยังพบได้ในบางพื้นที่ ตัวเลขสัปดาห์นี้คือสัญญาณที่ดี แต่อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงให้การร่วมมือป้องกันโรคติดต่อลดลงหรือไม่